ภาพล็อกเก็ตทองรูปน้องวีจิที่มอสทำให้ค่ะ มีประเด็นให้ติดตามกันตลอดเลยแหละค่ะสำหรับสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ภรรยาของพระเอกหนุ่มศรรามเทพิทักษ์ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31โดยมีการพูดคุยกันทางด้านสาวติ๊กนั้นหนุ่มศรรามบอกว่าจริงๆแล้วตัวตนของติ๊กเป็นคนพูดตรงใจนักเลงห้าวๆเป็นสไตล์อย่างนี้อยู่แล้วติ๊กเป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กจนโตด้วยลำแข้งของตัวเองเพราะฉะนั้นกลไกที่จะเลี้ยงชีวิตตัวเองนั้นค่อนข้างจะห้าวด้วยอาชีพสตันท์แมนต้องใช้ใจความเสี่ยงเป็นการเดิมพันในการดำรงชีวิตมันก็เลยกลายเป็นว่าตรงดีกว่าเข้าใจดีดีกว่าพูดอ้อมภูเขาและแบบไม่เข้าใจกันแต่กลายเป็นว่าภาพที่ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลังมรสุมดราม่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่นางสาวติ๊กก็บอกว่าดราม่าล่าสุดนี้ก็เป็นธุรกิจหนึ่งละค่ะซึ่งตัวติ๊กเองอยากทำธุรกิจคือเป็นนักแสดงมามากแล้ว ก็อยากปรับเปลี่ยนบ้างและงานนี้นะคะก็เรียกได้ว่าดราม่ามาอีกละลอกแล้วล่ะค่ะแต่รอบนี้ดูแล้วไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยล่ะค่ะเพราะว่าทางด้านของหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยเป็นการประกาศชัดว่าอย่าขาดกับทางด้านภรรยาอย่างติ๊กบิ๊กบราเธอร์แล้วล่ะค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กันยายนหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปและข้อความว่ารักลูกรักสามีมันเป็นแบบนี้หรอครับเหตุเกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2563 ครับผมให้อภัยให้โอกาสให้เวลาครบถ้วนแล้วครับผมสมัยที่ เมื่อก่อนซึ่งโพสต์นี้เป็นคลิปที่ศรรามโทรหาเจ้าของร้านอาหารที่ศรรามรับงานโชว์ตัวมาและพูดคุยกันถึงการจ่ายเงินว่าเจ้าของร้านได้จ่ายเงินที่เหลือมาให้แล้วกับติ๊กเป็นจำนวนเงิน 55,000 บาทซึ่งเป็นเงินสดและก่อนหน้านี้ก็มีการจ่ายค่ามัดจำมาแล้วด้วยซึ่งทางศรรามก็โทรถามอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ และขอหลักฐานงานนี้ศรรามนั้นจึงจัดหนักมากค่ะโดยในโพสต์ดังกล่าวนั้นมอสปฏิภาณได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าเดี๋ยวส่งสองสาวไปเลี้ยงวีจิก่อนศรรามจะตอบว่าทองของขวัญวันเกิดวีจิหมดไปแล้วแต่เดชะบุญพี่ปรีคาที่ดูแลบ้านก็ซื้อล็อกเก็ตทองที่มีรูปวีจิที่มึงให้คืนมากูจะรักษาอย่างดีเลยนะเพื่อวันหนึ่งจะได้เอามาให้วีจิ ก็เรียกได้ว่าฟาดกันไปฟาดกันมาจะจบเรื่องนี้แบบไหนก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ